อันนี้นะคะก็จะเข้ามาสู่เรื่องของบทที่หกเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเรื่องของ switch นะคะ โดยที่ switch ก็เหมือนการกด switch ละค่ะ โดยการเขียนเนี่ย switch เนี่ยมันจะมีโครงสร้างนะดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้ก่อนไฟล์ new text file นะคะ เราจะสร้างสร้างอันใหม่ก็ได้ค่ะ ค่ะแท็ก php นะคะ switch เนี่ยคำสั่งของ switch นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวเงื่อนไขนะคะ อ่าที่จะปรากฏตรงนี้เลยนะคะ ด้านขวานะคะ อ่าเลยเราจะเขียนโค้ดให้ดูนะคะว่า switch นะมีลักษณะเป็นไงนะคะ ลองเปิดหน้า อันนี้ก็อยู่ในหนังสือเนี่ยแหละค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามค่ะ นะคะ อย่างอันนี้ตัวแปรเนี่ยจะให้เป็น day เป็น day นะคะ ตัวแปรชื่อ day เท่ากับหนึ่งนะคะ อ่าตัวแปรตัว day เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้ว switch switch นะคะ ใส่เราก็เห็นตรงนี้เป็นชื่อตัวแปร day ใช่ไหมคะ แล้วก็ก๊อปตัวแปร day เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็วาง นะคะ แล้วก็ใส่ ปีกาเปิดแล้วก็ปิด นะคะ เราไปไว้ข้างล่างเนาะ อ่ะไปไว้ข้างล่างจะมีเขียนเยอะๆนะคะ แล้วก็ใส่เคสเลยค่ะ เคสในกรณีที่เป็นหนึ่งนะคะ ใส่ด้วย colon แล้วก็ echo ไป echo อ่ะ เขาอยากจะเป็น วัน อาทิตย์เพราะตรงกับ เคส เคสอะไร เคสอะไร เราอยากรู้ว่าเคสอะไร แล้วก็ อ่ะ ถ้าเราไม่ถนัดพิมพ์ก็ copy ตรงนี้มาก็ได้นะคะ เคส day หนึ่ง ต่อไป เมื่อพอมีใส่เคสแล้ว แล้วตามด้วยคำสั่ง คำสั่งเสร็จก็ต้องตามด้วยเบรก เบรกนี่ใส่ semicolon นะคะ มีแต่อันนี้ที่เป็น colon อย่างเดียวนะคะ นะคะ แล้วก็ก๊อปมาเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ถนัดพิมพ์เนาะ แล้วมั่นใจว่าข้างบนพิมพ์ถูกนะ นี่ก็จะเป็นเคสสอง วันจันทร์ แล้วก็ต้องเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ต้องเป็นวันจันทร์ แล้วก็ก๊อปไป อ่า ต่อไปสาม วันอังคาร ก็ไปเรื่อยๆนะคะ อืม Control C สี่นะคะ วันพุธ ใส่ให้มันสวยเนาะ ห้า พฤหัส หก อ้าว อยู่ดี มือถือเล่นงานเอง เจ็ดนะคะ ก็วันศุกร์ พฤหัสศุกร์ เสาร์ หนึ่ง อาทิตย์ แล้วก็จะต้องจบด้วย default เสมอนะคะ U L T อ่ะ จบด้วย default เสมอ U L default T default D E F A U L T ด้วย echo จบต้องเป็น default เสมอ default ก็คือค่าเริ่มต้นก็คือไม่ตรงกับอะไรเลยนะคะ ก็เลยเป็นค่าเริ่มต้นตามนี้ ข้างล่างก็เขียนว่าไม่ตรงกับเคสใดเลย อืม ค่ะ อันนี้ครูขอเซฟเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ อ่า ดับเบิลยู หก underscore สอง ละกัน save as นามสกุลเป็น php เหมือนเดิม อ่ะ มันเยอะเลยนี่ว่ะ ดับเบิลยู หก underscore อ่า ดับเบิลยู หก underscore เจ็ด ละกัน หก ละกันค่ะ อืม เซฟนะคะ แล้วเราก็ไปเข้าที่ localhost อืม ตามด้วยชื่อนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ หก เนาะ หก อ่า หก ใช่ไหม แต่ error บรรทัดที่ ยี่สิบสอง มีอะไร error นะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ เออ มีชอช้างอะไรตรงนี้ด้วย อ่า เซฟ เอาใหม่ เซฟ แล้วก็มาดูตรงนี้ refresh ค่ะ เห็นไหม วันอาทิตย์ เพราะตรงกับเคสหนึ่ง แต่ถ้าเราปรับ ขอ ขอ ขอปรับให้มันตัวมันเล็กลงหน่อยนะ อืม preference setting อ่ะ เอาฟอนต์สัก สิบแปด ละกัน อ่า อ่า สมมติอันนี้นะ เปลี่ยนนะคะ อ่า สมมติอันนี้เป็นเคส ห้า นะคะ ก็ตรงกับอะไรก็ลองเซฟดูนะคะ แล้วลอง refresh ดูนะคะ ห้า เห็นปะ เป็นวันพฤหัสก็ตรงกับเคส ห้า นะคะ ถ้าเกิดเราเป็น หนึ่งร้อย ล่ะ ที่ไม่ตรงกับอะไรเลยก็เซฟนะคะ เนี่ย จบ จะไปตรงที่ default นะคะ default ก็คือไม่ตรงกับเคสใดเลยนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าแล้วก็ทำใบงานที่ หกจุดสอง นะคะ ก็คือเขียนฟอร์ม เขียนฟอร์มตามที่โจทย์ให้ แล้วเราก็สร้างตัวแปรเพื่อเชื่อมฟอร์มกับตัวฟอร์มกับ php ให้เรียบร้อย แล้วก็ลองกดดูนะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ